เฮ้ย พวกมึงว่ามันจะมีก๊าซอย่างอื่นที่ไม่ใช่แบบเป็นแก๊สหุงต้มแบบถังปะวะ นั่นดิ มีไหมวะ
เฮ้ยเฮ้ยชุมชนเรามีนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอเป็นก๊าซชีวภาพจากมูลสุกรอะอยากไปดูปะล่ะ
เอาดิ
เอาดิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนันท์กันแคล้ว
ดิฉันนางสาวจุกรกิจโกสุม ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนบ้านท่ามะนาวนะคะ อยู่กับลุงแป๊ะท่านแนะนำตัวค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ผมนายมานพดอนชัย เป็นคณะกรรมการกลุ่มผู้ใช้ก๊าซของตำบลท่ามะนาวด้วยครับ แล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มสุกรครับ
ถ้างั้นที่แรกที่เราจะต้องได้ไปดูคือที่ไหนคะ
ครับ ต้องไปดูระบบการผลิตก่อน คือต้องไปดูบ่อหมัก อ่าบ่อหมักแล้วปุ๊บว่าต้องไปดูกระบวนการว่าจากจุดแรก ยันส่งเข้าชุมชนอ่ะ มันเป็นมีกี่ขั้นตอน ต้องไปดูทีละขั้นตอนขั้นตอนครับ ครับผมประมาณนั้น
ได้ค่ะไปกันเลยเลยเลย
ได้ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ไงที่ที่เราจะพามาดูว่าเป็นแก๊สแก๊สไม่ใช่ถังมันเป็นยังไง
มันจะไม่ใช้แก๊สแบบเหมือนปกติได้จริงเหรอ
จริงดิ ตามมา
ลุงจะพาเข้าไปดูจุดแรกและจุดกำเนิดที่ว่าบ่อหมักก๊าซที่ว่าจุดที่ว่ามันเกิดก๊าซที่ส่งเข้าไปในชุมชนนะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูเลยนะนี่นี่บ่อนี่บ่อหมักก๊าซนะฮะ
ไม่ใช่นะมามาระวังตก
อ่า
ระวังตก
อ่า
เอาแมสมากัน
อันนี้คือบ่อหมักก๊าซหนึ่งร้อยคิวนะบ่อหนึ่งร้อยคิวเราจะสร้างตามการคำนวณของมูลสุกร หรือมูล หรือว่าสิ่งที่ว่าเราจะเอามาทำปุ๋ยอ่ะ เราต้องคำนวณก่อนว่าเราจะมีขี้หมูเท่าไหร่ จะสร้างบ่อเท่าไหร่นะฮะอันนี้หมูหนึ่งหกร้อยตัว หลังนี้หมูหกร้อยตัว เหมาะกับสร้างบ่อหนึ่งร้อยคิวเราจะคำนวณคือหนึ่งต่อห้าหรือหนึ่งต่อหกอ่าหมูห้าตัวเท่ากับหนึ่งคิว หมูห้าร้อยเท่ากับร้อยคิวเงี้ยครับประมาณหนึ่งต่อห้าหนึ่งต่อหกนะฮะวันหนึ่งเนี่ยสามารถผลิตก๊าซได้ห้า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบคิวต่อหนึ่งวันขี้หมูเขาจะอยู่ทางนี้ อ่า นี่คือร่องขี้หมูร่องขี้หมูไหมอ่าร่องขี้หมูในนี้ มันก็จะไหลลงไป อ่า ไหลลงบ่อรูน้ำเสียตรงโน้น แล้วเป็นปั๊มดูดเข้าในบ่อนี้นะฮะ ดูดเข้าหมักในบ่อนี้ อืม อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนในการ คือนี่คือท่อก๊าซ เป็นจะเป็นสองสองส่วนเราจะใช้สองส่วนส่วนหนึ่ง จะไปส่งเข้าชุมชนส่วนหนึ่งจะมา เข้าฟาร์มเพื่อลดค่าใช้จ่ายในฟาร์ม นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นระบบของมันนะฮะอันนี้คือระบบ safety ป้องกันผ้าระเบิด ป้องกันมันฉีกขาดพอแรงดันมันสูงปุ๊บมันก็จะระบายออกของมันเองอ่าอันนี้คือระบบการ ระบบควบคุมแรงดันนะฮะ อ่าตัวนี้ อ่า เอากล้องหน่อยค่ะ อ่าตัวนี้คือตัว ควบคุมระดับน้ำในบ่อ เข้ามาเท่าไหร่มันก็จะล้นออกไปมันจะควบคุมระดับน้ำในบ่อไม่ให้มันล้นออกมานะฮะ มันก็จะอยู่แค่ระดับปากท่อน้ำในบ่อเนี้ย มันมาเท่าไหร่ปุ๊บก็ล้นออกไปเลย อ่าล้นออกมานี่ นะฮะอันนี้ก็ควบคุมระดับน้ำในบ่อไม่มีไม่มีการล้นนะฮะ อันนี้เป็นตัวชักกาก อ่าที่ว่ากากของเรา นี่คือชักกาก อ่ากระบวนการมันคือชักกากจากบ่อ กากของมันนี่จะอยู่ใต้บ่อเลยมันจะขึ้นมานะฮะ เออ เออ อ่านี่กระบวนการชักกากอ่ามันจะไหลออกมานี้ อืม ชักกากออกมาปุ๊บ อ่า อันนี้ พอชักกากเสร็จปุ๊บก็จะเข้าลานตาก อืมกระบวนการลานตาก นะ ไหลมาไหลมาไหลมานี้ทางนี้ อ่า อ่านี่ลานตากอันนี้ขี้หมู ขี้หมูแห้ง นะฮะ ขี้หมูนี่จะเบามากเลย แล้วกลิ่นมันก็ลดลง แล้วพอว่าขี้หมูนี่หมักแล้วอ่ะ มันจะไม่มีความร้อน ใส่พืชใส่ต้นไม้เนี่ย สามารถเททั้งถุงโดนโคนต้นไม้ต้นไม้ก็ไม่ตายเพราะความร้อนมันหายไปแล้ว อันนี้ สถานีจ่าย แต่ก่อนที่โครงการนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องมี การจัดตั้งกลุ่ม อ่า นี่คือการตั้งกลุ่มกลุ่มผู้ใช้ก๊าซก่อน นี่นี่นี่ผักจากทำจาก
ผักเขามุก
เอ่อขี้หมู เอา อันนี้แจกเอกสารแจก ภารกิจพิชิตโลกร้อน
ขอบคุณค่ะ
เทคโนโลยีก็คือง่าย เล่น ก็คือระบบอนุศาสตร์อันนี้สูบน้ำด้วยไฟฟ้า ก็ช่วยโลกร้อน เอาไฟผลิตกระแสไฟฟ้า ก็ช่วยโลกร้อน เอาก็คือโซลาร์เซลล์เนี่ย แล้วก็ เนี่ยพวกสินค้าเนี่ย ที่ชาวเกาะมาซีเล็ก เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็ได้มันเป็นเส้นใหญ่พอดีลุงนี่ใส่มาคือลุงจะใส่เสื้อสีเหลืองโลกร้อนเนี่ย คือไม่งั้นผมก็ไปเปลี่ยนหลอดไฟ กลับไปบ้านเอาแค่เปลี่ยนหลอดไฟก็ช่วยโลก ห้องแรกมันจะเป็นเรื่องของโทษของสาเหตุมันโทษของมันอุณหภูมิโลกมันเปลี่ยนแค่อุณหภูมิเดียวเนี่ย มันก็จะทำให้ภัยที่มันมีสามารถภัยที่มันก็ทวีความรุนแรงขึ้น อย่างตัวนี้จะเห็นประเทศไทยจะมีทางเหนือใช่ไหม มันจะเติมให้เขาว่ามหามหาอุทกภัยมหาวาตภัยอย่างเราแอสแอสลีเหมือนกันกินกาแฟก็ปล่อยวิ่งเข้าฟังนั่งดูทีวีสามสิบสองนิ้วหนึ่งชั่วโมงแปดร้อยคิวแปดร้อยคิวเท่ากับห้องนี้ตั้งแต่หัวยันท้าย ห้องนี้ทั้งหมดใหญ่มากก็คือห้องนี้ทั้งหมดเลย แปดร้อยคิวอันนี้ร้อยคิว ซี ดี Junior เกษตรกรจะล้างขี้หมูทุกเช้าเรา